นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เกิดและเติบโตในย่านเยาวราช ครอบครัวทำธุรกิจนำเข้า และผลิตเสื้อผ้ายีนยี่ห้อฮารา จบมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ จบปริญญาตรีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปริญญาโทมหาวิทยาลัยซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจบการศึกษาจากประเทศสหรัฐอเมริกา นายชูวิทย์หันมาทำธุรกิจของตัวเอง เปิดอาบอบนวดชื่อวิกตอเรียซีเคร็ต และขยายกิจการจนเป็นเจ้าของอาบอบนวดหกแห่ง ในเครือเดวิดกรุ๊ป และก่อตั้งมูลนิธิต้นตระกูลกมลวิศิษฎ์ ให้การสนับสนุนก่อสร้างป้อมยามที่พักของตำรวจตามแยกไฟแดง ต่อมาถูกดำเนินคดีข้อหาค้าประเวณี เด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีในสถานบริการ นายชูวิทย์เป็นที่รู้จักเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อปรากฏเป็นข่าวว่าหายตัวไปอย่างลึกลับ ขณะที่มีคดีรื้อบาร์เบียร์ที่ถนนสุขุมวิท ซึ่งมีคู่ความเป็นตำรวจนครบาล ไม่กี่วันต่อมาชูวิทย์ก็ปรากฏตัวข้างถนนย่านชานเมือง ด้วยสภาพอิดโรยและได้แฉว่า ถูกตำรวจอุ้มตัวไป จากนั้นชูวิทย์ก็ปรากฏเป็นข่าวต่อเนื่อง และออกมาแฉพฤติกรรมของตำรวจแทบรายวัน ทั้งการรีดไถการรับสวย คดีรื้อบาร์เบียร์ทำให้นายชูวิทย์ต้องติดคุกถึงสองปี ซึ่งเรื่องราวเริ่มมาจาก นายชูวิทย์ได้ซื้อที่ดินขนาดห้าไร่เศษ ซึ่งตั้งอยู่ปากซอยสุขุมวิทสิบ โดยมีแผนจะสร้างเป็นโรงแรมระดับสี่ดาว แต่ผู้เช่าเดิมไม่ยอมย้ายออก จึงได้มีการสั่งให้รื้อสิ่งปลูกสร้างในที่ดินแปลงดังกล่าว โดยมีนายทหารคนดังในยุคนั้นคือ พันโทหิมาลัยผิวพันธ์ และพันตรีทันเทพธรรมธร ร่วมสั่งการรื้อถอนในครั้งนี้ด้วย และได้ตกเป็นจำเลยร่วมกัน โดยช่วงดึกสงัดใกล้เช้าราวตีสี่ ของวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กลุ่มชายฉกรรจ์เกือบ สี่ร้อย คน รวมพลกันที่สุขุมวิทพลาซ่า บางคนแต่งกายคล้ายวินมอเตอร์ไซค์ มีชายในชุดซาฟารีสีเข้มควบคุมถือวิทยุสื่อสาร ทุกคนมีป้ายคล้องคลอระบุว่าอยู่ชุดไหน จากนั้นได้บุกเข้าไปบริเวณปากซอยสุขุมวิทสิบ แขวงคลองตันเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร และเดินเคาะประตูคนเฝ้าร้าน ซึ่งตรงนั้นเป็นร้านบาร์เบียร์ กลุ่มคนดังกล่าวนำรถแมคโครเข้าไถแบบไม่สนใจเสียงห้าม ระหว่างที่รื้อกันอยู่นั้น นายประเทืองศรีสุขอายุ ยี่สิบสาม ปี ซึ่งพักอยู่ในที่เกิดเหตุได้เข้าไปโต้เถียงกับกลุ่มบุคคลดังกล่าว จึงถูกตีที่กกหูด้านซ้าย ปฏิบัติการสายฟ้าแลบครั้งนี้ พังร้านบาเบียรวดเดียว หกสิบ ร้าน เมื่อเสร็จงานถล่มก็ถึงคิวล้อมคอก กลุ่มชายฉกรรจ์นำแผ่นเหล็กล้อมรั้วกั้นพื้นที่ทั้งหมด พร้อมกับสร้างที่พักชั่วคราวขึ้น ที่รั้วยังติดป้าย ขอสนับสนุนนโยบายการจัดระเบียบสังคมของกระทรวงมหาดไทย หลังเกิดเหตุ เจ้าของร้านได้แจ้งความกับสน.ลุมพินี ต่อมาพลตำรวจโทดำรงศักดิ์นินคูหา ผบชน.ในขณะนั้น ได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีเทพรัตน์รัตนวานิช และพลตำรวจตรีจักรทิพย์เดชกุญชร ณ อยุธยา รองผบชน.ดูแลการสอบสวน เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบว่า ชายฉกรรจ์บางส่วนได้หายไป เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวคนที่เหลือได้เก้าสิบเจ็ดราย โดยมีรปภ.อีกยี่สิบเก้าคน ซึ่งเมื่อไปถึงโรงพักบรรยากาศก็ถึงกับเดือด เมื่อไปพบหน้าบรรดาเจ้าของร้านบาเบีย เสียงด่าทอรุมสาปแช่ง พร้อมกับขวดน้ำรองเท้าก้อนหินลอยเข้าหา บางคนจะปรีเข้ามาทำร้ายจึงเกิดการชุลมุน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังควบคุมตัวสิบเอกบุญธรรมขันตี สังกัดพันสหที่สิบเอ็ด ในตัวพบปืนสิบเอ็ดมมไม่มีหมายเลขทะเบียนอีกด้วย เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาพกพาอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันควร ส่วนกลุ่มชายฉกรรจ์ถูกตั้งข้อหาบุกรุกและทำลายทรัพย์สิน นายทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ถึงกับฉุนขาดเมื่อไปดูที่เกิดเหตุ บรรดาพ่อค้าต่างตะโกนร้องให้นายกช่วยเราด้วย พร้อมกับปรบมือเป็นการขอบคุณ ขณะที่พันตำรวจเอกประวิตรเลขาวนิช ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีบอกว่า จากการสอบสวนทราบว่า บริษัทนิกเกิลจำกัดเป็นผู้สั่งให้รื้อ และนายธวัชชัยรุ่งระวีเป็นผู้รับจ้างรื้อถอน เจ้าของบริษัทกับนายธวัชชัย จะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกในยามวิกาล พื้นที่ดังกล่าวมีปัญหาเพราะมีบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดมหาชน ฟ้องขับไล่บริษัท บี ที อาร์ Holding จำกัด ซึ่งมีนายประสูติประสาททองโอสถเป็นเจ้าของ ขณะนี้เรื่องอยู่ระหว่างการฟ้องร้องในชั้นศาล ขั้นตอนอยู่ระหว่างการสืบพยาน พลตำรวจตรีจักรทิพย์เดชกุญชร ณ อยุธยา รองผบชน.กล่าวว่า มีผู้ต้องหาเป็นทหารสิบห้านาย เป็นเด็กวัยรุ่นเก้าคนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปี ซึ่งบริษัทรปภ.จ้างมา โดยจะต้องถูกส่งตัวไปสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ต่อมาทนายความของบริษัทนิกเกิลเข้าพบเจ้าหน้าที่โดยแจ้งว่า จะยอมจ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับเจ้าของร้านบาเบียทุกราย ขณะเดียวกันพันเอกชูศิลป์งามประสิทธิ์ ผู้บังคับกองพันสารวัตรทหารบกกล่าวว่า ได้ให้สิบเอกบุญธรรมหนึ่งในผู้ต้องหา ขณะนี้ถูกคุมขังที่เรือนจำมทบสิบเอ็ด และได้เสนอให้ออกจากราชการ เนื่องจากเคยถูกกองพันลงโทษทางวินัยจากพฤติกรรมเสื่อมเสีย นอกจากนี้ยังได้ยินมาว่า สิบเอกบุญธรรมทำงานให้กับพันโทหิมาลัยผิวพันธ์ สังกัดกองบัญชาการทหารสูงสุด ด้านพันโทหิมาลัยชี้แจงว่า บริษัทนิกเกิลได้ว่าจ้างบริษัทของตน ที่ดำเนินการด้านความปลอดภัยให้เข้าไปดูแลพื้นที่ดังกล่าว โดยได้ทำสัญญาหนึ่งปีในวันเกิดเหตุ หลังมีการรื้อถอนทำลายทรัพย์สินแล้ว วันเดียวกันศาลแพ่งกรุงเทพใต้ ก็ได้มีคำสั่งให้บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัด และบริวารทั้งหมดออกจากพื้นที่พิพาท การสืบสวนดำเนินต่อไป กระทั่งพลตรีไตรรงค์อินทรทัศน์หรือเสไอ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงได้รายงานว่า มีนายทหารระดับเสเข้าไปเกี่ยวข้องห้านาย นอกจากนี้ยังมีทุนจ้างรื้อถอนกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ต่อมาพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินี ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับพันโทหิมาลัย และพันตรีทันเทพธรรมธร ในข้อหาบุกรุกในยามวิกาลและทำให้เสียทรัพย์ ส่วนนางจันคิมงูเหลือมอายุ ห้าสิบหก ปี มารดาของนายนิรันดร์พรหมาลาอายุ สามสิบ ปีผู้ต้องหา ได้เข้าร้องเรียนที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม ขอผ่าพิสูจน์ศพลูกชายหลังจากเสียชีวิตในเรือนจำ ซึ่งเรื่องนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเบื้องต้นพบว่า ผู้ต้องหารายนี้ได้รับบาดเจ็บก่อนถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ และเมื่ออยู่ในเรือนจำก็อยู่ในความดูแลของแพทย์ ซึ่งต่อมาพันตำรวจเอกวัยวุฒิเวทางกูล ผู้กำกับการสน.ประชาชื่นกล่าวว่า นายนิรันดร์มีโรคลมบ้าหมูเป็นโรคประจำตัว และเกิดอาการก่อนนำตัวขึ้นศาล รอยฟกช้ำที่หัวเกิดจากอาการล้มทั้งยืน ด้านนายประสูติประสาททองโอสถ กรรมการผู้จัดการบริษัท บี ที อาร์ Holding จำกัด ผู้เช่าจากบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัด ได้เข้าพบพนักงานสอบสวน เช่นเดียวกับนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ โดยได้ให้สัมภาษณ์หลังพบพนักงานสอบสวนว่า มาในฐานะพยานเพื่อตรวจสอบเรื่องที่ดิน ส่วนเรื่องอื่นๆตนไม่รู้และไม่รู้จัก และไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทนิกเกิลจำกัด แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พลตำรวจตรีจักรทิพย์เดชกุญชร ณ อยุธยา รองผบชน.เผยว่า พนักงานสอบสวนได้ออกหมายจับเพิ่มอีก แปด คน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ เนื่องจากการสอบสวนพบว่า ได้มีการร่วมวางแผนกัน ขณะที่นายทหารพระธรรมนูญ ได้นำตัวพันโทหิมาลัย เข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวน โดยไม่ขอประกันตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ ด้านพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดง ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก ได้เข้าแจ้งความที่สน.ลุมพินี กล่าวโทษพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์ผบตร ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หลังจากการตั้งข้อสังเกตว่า พลตำรวจเอกสรรมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด เนื่องจากหลังเกิดเหตุได้พาตัวนายชูวิทย์เข้าพบนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พนักงานอัยการยื่นฟ้องพันโทหิมาลัย กับพวกรวม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์บุกรุกในยามวิกาล และกักขังหน่วงเหนี่ยวข่มขืนใจให้บุคคลปราศจากเสรีภาพ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สิบเอกบุญธรรมขันตี หนึ่งในผู้ต้องหาเสียชีวิตภายในโรงพยาบาลเรือนจำกรุงเทพ ด้วยอาการโรคหอบหืด สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ศาลอาญาได้ให้ประกันตัวพันโทหิมาลัย โดยใช้หลักทรัพย์วงเงิน สี่แสน บาท หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เจ้าหน้าที่ได้บุกจับกุมตัวนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ ได้ที่ลานจอดรถสถานบริการอาบอบนวดวิกตอเรียซีเคร็ต และนำตัวไปสอบสวนที่สน.ลุมพินี นายชูวิทย์ขอให้การในชั้นศาล เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวไปฝากขังไว้ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว ซึ่งต่อมาศาลได้ประกันตัวในวงเงิน สี่แสน บาท และห้ามไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศ นายทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรียอมรับว่า พลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์ ได้นำตัวนายชูวิทย์และนายประสูติประสาททองโอสถ มาเข้าพบที่ทำเนียบรัฐบาลจริง เพื่อให้ชดใช้เรื่องค่าเสียหาย ต่อมานายชูวิทย์แถลงข่าวสาเหตุที่ถูกจับอ้างว่า เนื่องจากตนไม่ยอมจ่ายส่วย สิบ ล้านบาท โดยยอมจ่ายเพียง เจ็ด ล้านบาท อย่างไรก็ดีกระบวนการทางกฎหมายได้เดินทางมาเรื่อยๆ กระทั่งถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ศาลอาญากรุงเทพใต้ได้พิพากษายกฟ้องนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ พันโทหิมาลัยผิวพันธ์ พันตรีทันเทพธรรมธร กับพวกรวม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน มีเพียงจำเลยที่ สี่สิบเก้า ที่ให้จำคุก แปด เดือน เมื่อคดีมาถึงชั้นอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ได้กลับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น โดยให้จำคุก ห้า ปีนายชูวิทย์ พันโทหิมาลัย และพันตรีทันเทพกับพวกรวม หกสิบหก คน โดยไม่รอลงอาญา ส่วนจำเลยอีก หกสิบสี่ คน พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น และในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลได้นัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา แต่กลับต้องเลื่อนออกไป เนื่องจากนายชูวิทย์ได้ยื่นคำร้องขอถอนคำให้การเดิมที่ให้การปฏิเสธ และเปลี่ยนคำให้การใหม่เป็นรับสารภาพตามฟ้อง พร้อมทั้งขอให้ศาลลงโทษสถานเบา คดีนี้ศาลฎีกาตัดสินจำคุกนายชูวิทย์สองปี โดยไม่รอลงอาญา แม้ว่าก่อนหน้านี้นายชูวิทย์จะได้ยื่นคำให้การใหม่ จากปฏิเสธเป็นรับสารภาพก็ตาม เนื่องจากศาลเห็นว่าการรับสารภาพนั้นควรจะกระทำตั้งแต่ศาลชั้นต้น แต่นายชูวิทย์ได้ชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายบางส่วน จนเป็นที่น่าพอใจและได้ถอนฟ้อง พร้อมยังได้บริจาคที่ดินบริเวณปากซอยสุขุมวิทสิบให้เป็นสาธารณประโยชน์ จึงมีเหตุบรรเทาโทษพิพากษาจำคุกนายชูวิทย์สองปี โดยไม่รอลงอาญา จากเดิมที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาให้จำคุกห้าปี โดยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายชูวิทย์เข้าคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที ต่อมานายชูวิทย์ได้รับพระราชทานอภัยโทษ โดยได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมระยะเวลาที่ติดคุกจริง สิบ เดือน สิบแปด วัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาต้องสูญเสียอิสรภาพเป็นครั้งที่สอง เมื่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดพิจารณาคดีครั้งแรก คดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช ยื่นคำร้องว่านายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรครักประเทศไทย ไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน และเอกสารประกอบต่อคณะกรรมการปปช โดยไม่แสดงรายการเงินลงทุน ในห้างหุ้นส่วนจำกัดภัตตาคารซินกี่ จำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โดยศาลเห็นว่าเป็นการจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สิน และหนี้สินอันเป็นเท็จหรือปกปิด พิพากษาจำคุกสองเดือน ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองห้าปี นับตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การรับสารภาพเป็นประโยชน์ ลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุกหนึ่งเดือน แต่จำเลยเคยรับโทษจำคุกเกินหกเดือน ซึ่งไม่ใช่คดีหมิ่นประมาทหรือลหุโทษ และพ้นโทษมาไม่เกินห้าปี จึงไม่อาจรอการลงโทษได้ จึงถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวเข้าเรือนจำทันที และได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด